สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะมา รีวิวรุ่นนี้นะครับ ผมนึกว่าผมรีวิวไปแล้วนะรุ่นนี้นะ ผมก็ว่าผมเข้าไปหาคลิปทำไมมันไม่เจอนะ โอเคนะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นปิดตามหาอุด2นะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงซาตินนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้ ก็ผมก็ได้เลขโค้ดเลข478นะครับ นี่ฮะตอกบอกเนื้อชัดเจนนะดอเด็กนะครับ รายละเอียด เหรียญนี้ค่อนข้าง สวยนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ รายละเอียดเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์นะครับ2ตัวนะครับหันหน้าหากันนะครับ ก็จะมียันอยู่ด้านบนยัน9ยอดนะครับ แล้วก็มียันมหาอุด เต็มทั้งเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้ตอนออกมาก็ราคาก็ไม่แรงนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ เปิดลุ้นก็น่าจะอยู่ที่200-300ประมาณนี้นะครับ เต็มที่ มีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ แล้วก็มีงานประกวดแล้วนะ รุ่นนี้ มีงานประกวดแล้วด้วยนะครับ ผมก็ได้ไป จับมานะครับ เนื้อซาตินไปปิดเข้ามา ราคาก็บวก อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอามารีวิวไว้นะครับ กันเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคต ต้องมีเก๊ออกมาแน่นอนนะครับ ถึงเก๊ยังไงก็เก๊คงจะไม่เหมือนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ การดูพระเหรียญนะครับ ดูจุดตำหนินะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวตัด เก๊ยังไงก็เก๊ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ เก๊ตัวตัดเขาเก๊ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเก๊เหรียญเนี่ยพอเก๊ได้นะ เห็นไหมเหมือนกับอย่างเหรียญพยัคฆ์แสนล้านนะครับ ลุ้นยังไม่ทันได้ออกมาแล้วเก๊ออกมาขายกันเกลื่อนแล้ว แต่ก็เก๊ไม่เหมือนนะครับ มันก็เก๊ไม่ได้ว่าใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าตัวตัด เขาก็ยังเก๊ออกมาไม่เหมือนนะครับ ตัวตัดไม่ว่าจะเหรียญก็เก๊ออกมาไม่ค่อยเหมือน ทั้งกล่องเลยนะครับ เก๊ยันกล่องอ่ะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมว่า ในอนาคตนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ผมก็ได้ทำการมาเก็บไว้ชอบเนื้อซาตินอยู่แล้วนะครับ เป็นคน ที่เก็บเนื้อซาตินเนื้อ 3K นะครับ ลงยาสวยๆผมก็เก็บนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นยันมหาอุดนะครับ เป็นสิงห์2ตัว มียัน9ยอดนะครับ มีอักขระยันอยู่เต็มแผ่นหลังของเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะออกที่วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นนี้ออกที่วัดห้วยด้วนแน่นอนนะครับ ทุกรุ่นนะครับ หลายๆรุ่นออกที่วัดห้วยด้วนหมดนะครับ นี่เป็นปิดตามหาอุดปืนไขว้นะครับ ปิดตามหาอุดรุ่นหนึ่งก็โอ้ยดัง ราคาแรงครับ อันนี้รุ่น2เป็นเสมา เหรียญรุ่นนี้สวยนะ ผมชอบ มันสวยดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มาบอกกันไว้คร่าวๆนะครับ เผื่อในอนาคตมีเก๊ออกมานะครับ เราจะได้มาดูกันครับว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ